เตรียมความพร้อมก่อนไปเข้าค่าย
จะดูแลพวกเรา ไปไปด้วยนะครับไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ท่านผู้บริการรอบนี้ ท่านผู้การก็ไปด้วยนะครับ
วิธีใช้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งดึงตัวล็อกออก ดึงนะครับ ดึงตัวล็อก อ่า ดึงสายออก จับสาย จับที่ปลายสายเลยนะครับ นี่นะ มันจะมีจุ๊บด้วย เปิดตัวออก จับที่ปลายสาย เตรียมบีบนะครับ ตรงที่มีเชื้อเพลิงที่มีไฟลุก เราฉีดได้เลย บีบ คันบีบได้เลย อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่น้องๆ ให้น้องๆทำ
นะครับแล้วก็ใช้มือไม่ถนัดเนี่ย ทำการ ฉีดไปที่ต้นเพลิงใช่ไหม โดยที่มีสติก่อนเนาะ อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปซ้อมกันข้างล่างครับไปดูว่าจะทำยังไงนะครับ เสียบแล้วดึงนี่ดึงตรงนี้นะนักเรียนดูนะมันจะมีตัวตัวหัวเสียบแล้วดึงตรงนี้มันจะล็อก โอเคครับ
เพื่อนอาจจะใส่หูฟังฟังเพลงหรือยังหลับอยู่ให้สะกิดเพื่อนเพื่อนข้างหน้าด้วย อย่างแรก รักษาชีวิตของเราก่อนพรุ่งนี้ไปวางแผน ใช้กระเป๋าที่มีค่าคือเก็บของมีค่าเป็นกระเป๋าเล็กหรือใส่กระเป๋าไว้พร้อม ทุกเหตุฉุกเฉิน ไม่ต้องห่วงกระเป๋าข้างบนของตัวเองไม่ต้องห่วงสัมภาระเพราะถ้าทุกคนห่วงสัมภาระมันจะออกไม่ได้มันจะวุ่นวาย
ถ้ากระโปรงก็ไม่เป็นปัญหาถ้าเราโรยตัวลงกระโปรงไม่มีปัญหาเลยครับถ้าถ้าถ้าเป็นกระโปรงถ้าโดดไปเนี่ยปัญหาเพราะขาเราจะนั่น
มีประตูฉุกเฉินตัวนี้ค่ะ หมุน
ตามลูกศร
ตามลูกศรเลยค่ะ แล้วก็เปิด แล้วก็ ปีนเบาะนะคะ ปีนเบาะขึ้นแล้วก็ จับ
มันมืดเลยมาแล้วนะลูกเอ้ยสไลด์ครับสไลด์ข้างสไลด์ข้างลูกสไลด์ข้าง เอียงข้างมาลงไปครับโอเคครับ โอเคครับ อ่า โหช้าเกิน ป่านนี้ไฟติดผมแล้ว